จบต้องาพบนีบัดคือนี่ใช่ดีกูลินตะลกบางยาจุกพบยาสิยาสิยืนนึ่งอยู่บนเก้าเขาใจบ่อไทยเออต้องว่ายับประมาในให้มันได้ระยะสั้นพอได้ยินบ่จากมือด้วไม่ได้จอก้อได้ยินบ่จะบอกเอยว่านีได้ยินบ่เห้ว่าแี่อันนี้่ี่นี่ี่นนี่ี่นี่่นี่นนี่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 นนี่นี่นีนี่นีน่้นีด้ี่นี่้ว่นีนี่นี่นี่น่น่ี่นี่น่นเป็นความดินี่บีกโชว์ไปนี่นนึ่นด่ง่นี 你干嘛？放放放！跑跑跑你呢<弄>？不用管。